สำนวนจีน หูเจี้ย หูเวย จิ้งจอกอ้างบารมีเสือ หมายถึงการอ้างบารมีของผู้อื่นในการข่มขู่ผู้คน คำว่าหู หมายถึง สุนัขจิ้งจอก เจี้ย หมายถึง การหลอกลวง หู หมายถึงเสือ เวย หมายถึง กำลัง อำนาจ หรือบารมี ที่มาของสำนวนจีน จิ้งจอกอ้างบารมีเสือ เกิดขึ้นในสมัยยุคจ้านกั๋ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน ติดตาม Chinatalks ได้ทางช่องทางที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนเรา อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่อง Chinatalks ซึ่งท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ รับฟังคลิปใหม่ก่อนใคร และได้ฟังคลิปที่จัดทำขึ้นเพื่อสมาชิกเท่านั้นครับ สำหรับท่านที่สนใจสมัครสมาชิก สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มจอยหรือทางลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ครับ ที่มาของสำนวนจีน จิ้งจอกอ้างบารมีเสือ ในสมัยยุคจ้านกั๋ว ได้เกิดเหตุการณ์ที่แคว้นจ้าวยกกองทัพเข้าตีดินแดนแคว้นเว่ย ทำให้พันธมิตรแคว้นเว่ย แคว้นซ่ง รวมกำลังกันตีโต้กับแคว้นจ้าว แคว้นเว่ยได้ส่งกองทัพที่นำโดยผังจวนคู่ปรับของซุนปินแห่งแคว้นฉี หนึ่งในสุดยอดกุนซือในประวัติศาสตร์จีนเข้านำทัพ ด้วยความเข้มแข็งของฝ่ายกองทัพแคว้นเว่ยและความสามารถของแม่ทัพผังจวน ทำให้กองทัพแคว้นเว่ยสามารถเข้าล้อมเมืองหานตาน เมืองหลวงแคว้นจ้าวได้โดยง่าย โดยที่แคว้นจ้าวไม่สามารถต้านทานการโจมตีของกองทัพแคว้นเว่ยได้ หลังจากที่แคว้นจ้าวถูกกองทัพแคว้นเว่ยโจมตีอย่างรุนแรงและพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องอยู่หลายครั้ง ในที่สุดเจ้าเฉิงโหเจ้าแห่งแคว้นจ้าวจึงได้ตัดสินใจส่งทูตไปยังแคว้นฉีและแคว้นฉู่เพื่อขอความช่วยเหลือ ที่แคว้นฉู่เมื่อทูตของแคว้นจ้าวได้เข้าเฝ้าฉู่ซวนหวังแห่งแคว้นฉู่ก็ขอร้องให้แคว้นฉู่ส่งกำลังทหารไปช่วยรบฝ่ายฉู่ซวนหวังยังลังเลใจว่าจะส่งกองทัพไปช่วยแคว้นจ้าวดีหรือไม่ จึงได้เรียกประชุมเหล่าขุนนางเพื่อสอบถามความเห็น ในที่ประชุมขุนนาง เจาซีชี่แม่ทัพและนายกรัฐมนตรีของแคว้นฉู่เป็นคนแรกที่ลุกขึ้นมาต่อต้านความคิดที่จะส่งกองทัพเข้าไปช่วยเหลือแคว้นจ้าว โดยเจาซีชี่เสนอให้ฉู่หวังรอคอยให้แคว้นเว่ยและแคว้นจ้าวสู้รบกันจนทั้งสองอ่อนแอลงไปทั้งสองฝ่าย จากนั้นแคว้นฉู่จึงค่อยเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ส่วนขุนนางคนอื่นในที่ประชุมเมื่อเห็นว่าเจาซีชี่แสดงความเห็นต่อต้านการนำทัพเข้าไปช่วยเหลือแคว้นเจ้าจึงเงียบไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็นเป็นอื่นเพราะเกรงกลัวในอำนาจเจาซีชี่ ถึงแม้ว่าฉูหวังจะอนุญาตให้ขุนนางในที่ประชุมออกความเห็นได้แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดแสดงความคิดเห็นอื่นอีก ฝ่ายฉูหวังรู้เหตุผลที่แท้จริงที่เหล่าขุนนางไม่กล้าพูดแสดงความคิดเห็นจึงกล่าวขึ้นมาว่าเมื่อทุกท่านไม่กล้าพูดข้าจะพูดเองว่าแล้วฉูหวังก็กล่าวขึ้นกลางที่ประชุมขุนนางว่าข้าได้ยินมาว่าทุกแคว้นเหนือใต้ต่างเกรงกลัวเจาซีชี่แห่งแคว้นฉู่พวกท่านรู้หรือไม่ว่าเป็นเพราะเหตุใด เหล่าขุนนางที่ได้ฟังต่างนิ่งเงียบด้วยความเกรงกลัวแต่มีคนผู้หนึ่งชื่อเจียงอีซึ่งเป็นทูตของแคว้นเว่ยในแคว้นฉู่ได้ก้าวออกมาแสดงความเห็นแต่เจียงอีก็ไม่ได้ตอบคำถามของฉูหวังโดยตรงแต่เขากลับขอเล่านิทานเรื่องหนึ่งในที่ประชุมขุนนางว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเสือตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำเมื่อมันรู้สึกหิวโหยจึงออกจากถ้ำมาหาอาหารพอเสือตัวนี้เดินมาถึงที่ป่าทึบแห่งหนึ่งมันก็เห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินอยู่ด้านหน้า เมื่อสบโอกาสเสือจึงกระโดดเข้าไปจับสุนัขจิ้งจอกในทันทีแต่ในขณะที่เสือกำลังจะอ้าปากเข้ากัดสุนัขจิ้งจอกทันใดนั้นสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนเจ้าเสือเจ้าอย่าคิดนะว่าเจ้าเป็นราชาแห่งสัตว์ป่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าสัตว์ทั้งหลายในป่านี้ต่างเกรงกลัวข้าเพราะจักรพรรดิแห่งสวรรค์ทรงมีบัญชาให้ข้าเป็นราชาแห่งราชาของสัตว์ทั้งหลายหากสัตว์ตัวไหนกล้ากินข้าจะต้องถูกสวรรค์ลงโทษอย่างแน่นอน พอเสือได้ฟังเช่นนั้นก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่พอเสือสังเกตเห็นท่าทีของสุนัขจิ้งจอกที่มีทีท่าสงบนิ่งไม่มีทีท่าว่าจะเกรงกลัวตนแถมยังทำตัวเย่อหยิ่งเสมือนหนึ่งว่าตนเองเป็นราชาแห่งสัตว์ป่าทั้งหลายจึงรู้สึกลังเล ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเห็นว่าเจ้าเสือกำลังลังเลใจว่าจะเชื่อตนหรือไม่จึงรีบพูดต่อว่าถ้าเจ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเจ้าลองเดินตามหลังข้ามาแล้วคอยดูว่าพ่อสัตว์ต่างๆเมื่อเห็นข้าแล้วจะเกรงกลัวข้าสักเพียงใดฝ่ายเสือเห็นว่าวิธีการนี้ก็ไม่เลวจึงให้สุนัขจิ้งจอกเดินนำหน้าส่วนเสือเดินตามสุนัขจิ้งจอกไปด้านหลังพอสุนัขจิ้งจอกเดินนำเสือไปที่ใดเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ในป่าต่างก็แสดงทีท่าเกรงกลัวและหลบหนีไป ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกยิ่งกระหยิ่มยิ้มย่อง ส่วนเสือพอเห็นท่าทีของสัตว์ป่าตัวอื่นที่ทำทีเกรงกลัวก็เริ่มเกรงกลัวสุนัขจิ้งจอกขึ้นมาบ้าง โดยเสือนั้นไม่รู้เลยว่าที่สัตว์ทั้งหลายวิ่งหนีและเกรงกลัวนั้นไม่ใช่เจ้าสุนัขจิ้งจอก แต่พวกมันวิ่งหนีเสือที่เดินตามมาด้านหลังสุนัขจิ้งจอกต่างหาก ฝ่ายเสือเมื่อเดินไปเรื่อยๆ ก็เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมีท่าทางเกรงกลัวสุนัขจิ้งจอกจึงไม่กล้ากินสุนัขจิ้งจอกอีก และตัดสินใจยอมปล่อยสุนัขจิ้งจอกไป สุนัขจิ้งจอกจึงเอาตัวรอดจากการล่าของเสือได้สำเร็จโดยการอาศัยอำนาจบารมีของเสือนั่นเอง เมื่อเจียงอี่เล่าเรื่องจิ้งจอกอ้างบารมีเสือจบจึงกล่าวต่อไปว่าแผ่นดินแคว้นฉู่ยิ่งใหญ่แคว้นฉู่มีกองทัพอันเข้มแข็งจนแคว้นทั้งหลายต่างเกรงกลัวแต่ความเกรงกลัวของแคว้นทั้งหลายนั้นไม่ได้เกรงกลัวนายกรัฐมนตรีเจาซีชี่แต่แคว้นทั้งหลายเกรงกลัวกองกำลังทหารทั้งหมดของฉู่หวังซึ่งอยู่ในมือเจาซีชี่ต่างหาก เมื่อเป็นเช่นนั้นบุคคลที่แท้จริงที่แคว้นทั้งหลายเกรงกลัว หาใช่เจาซีชี่แต่ทุกคนเกรงกลัวบารมีฉู่หวังต่างหากเมื่อเจียงอี่เล่าเรื่องจิ้งจอกอ้างบารมีเสือจบจึงเริ่มมีผู้ที่กล้ามาแสดงความเห็นในที่ประชุมขุนนาง ส่วนฉู่หวังจะส่งกองทัพไปช่วยแคว้นเจ้าหรือไม่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามได้ในตอน 36 กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่ 12 จูงแพะติดมือครับก่อนจบตอนในวันนี้ Chinatalks มีคำถามมาถามความเห็นทุกท่านว่าหากท่านผู้ฟังเป็นขุนนางที่สามารถแนะนำฉู่หวังได้ท่านจะเลือกแนะนำให้ฉู่หวังส่งกองทัพไปช่วยแคว้นเจ้าหรือไม่เพราะเหตุใดแสดงความคิดเห็นมาได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ สุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมสนับสนุนเราโดยการกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วกดติดตามช่อง Chinatalks และแฟนเพจ Chinatalks กันด้วยนะครับ